Takara Tomy ขอเสนอ Coemo ลำโพงเล่านิทานอัจฉริยะ <laughs> แหมทำเสียงเหมือนโดเรมอนเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของของเล่นชนิดใหม่ที่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยบริษัท Takara Tomy นี่เป็นบริษัทที่ผลิตของเล่นที่ญี่ปุ่นแล้วเป็นเจ้ายักษ์ใหญ่อยู่แล้วนะครับเขาเปิดตัวนะครับสิ่งที่เรียกว่า Coemo เป็นลำโพงเล่านิทานอัจฉริยะ ซึ่ง ตั้งชื่อมาได้เหมาะสมมากๆมันเป็นอัจฉริยะจริงๆนะครับคือลำโพงตัวนี้เนี่ยสามารถเล่านิทานให้เด็กฟัง โดยเสียงที่เล่านิทานเนี่ยสามารถจำลองเป็นเสียงพ่อแม่หรือเสียงญาติผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายที่เด็กคนนั้นน่ะชื่นชอบนะครับเป็นเสียงใครก็ได้เลยแล้วก็มีนิทานอยู่ในนั้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับประมาณ45เรื่องนะครับ ลำโพงตัวนี้จะวางจำหน่ายในปลายปีนี้นะครับปลายปี 2022 นี้ราคาไม่แพงด้วย 12,980 เยนนะครับหรือประมาณ 3,500 บาท จะเปิดจองตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับ หลักการทำงานของลำโพงอัจฉริยะ Coemo ตัวนี้นะครับก็คือ เราซื้อลำโพงมาเรียบร้อยผู้ใช้งานนะครับจะต้องผูกเชื่อมต่อลำโพง Coemo เข้ากับโทรศัพท์มือถือแล้วต้องลงแอปตัวที่ชื่อว่า Koi Station Koi Station ตัวนี้เนี่ย จะให้เรานะครับคนที่อยากจะมีเสียงพูดอยู่ในลำโพงตัวนั้นสมมุติเราเป็นพ่อเป็นแม่ ก็จะให้เราอัดเสียงลงไปซึ่งเขาก็จะมีแบบคำพูดเป็นสคริปต์ให้นะครับเป็นเสียงเป็นลักษณะของเสียงต่างๆให้เราอ่านลงไปเยอะๆนะครับอ่านลงไปเพื่ออะไรอัดบันทึกเสียงลงไปในแอปตัวนี้แอปตัวนี้เนี่ยจะเอาเสียงที่ได้จากที่เราอัดเข้าไปขึ้นไปประมวลผลบนคลาวด์นะครับซึ่งเป็นระบบ AI ไปประมวลผลลักษณะเสียงเนื้อเสียงโน้ตและวิธีการออกเสียงเพื่อที่จะจำลองเป็นทุกๆคำ คือเราไม่ต้องอ่านทั้งหมดนะสมมตินิทานมี45เรื่องไม่ใช่ว่าให้เราไปอัดเสียง45เรื่องอันนั้นไม่ใช่ว่าจำลองแล้วอันนั้นคือใช้เสียงเรา แต่อันเนี้ยเขาจะจำลองเสียงเราขึ้นมาเลยโดยที่เราอ่านบทความตัวอย่างแค่นิดเดียว นะฮะอ่านข้อความสั้นๆเองเสร็จแล้วก็เอาโปรไฟล์เสียงเนี้ยขึ้นมาตั้งเอาไว้ เวลาเราเปิดลำโพงนี้ขึ้นมาแล้วเด็กๆเลือก นิทานที่จะเล่าซึ่งเขามีให้เลือกประมาณ45เรื่องนะครับก็จะเป็นนิทานแบบของญี่ปุ่นนะเนาะเป็นเรื่องพวกแบบโมโมทาโร่หนูน้อยหมวกแดงเอ้หนูน้อยหมวกแดงนี่น่าจะเป็นนิทานฝรั่งนะครับลูกหมู3ตัวอะไรเงี้ยมีจะเป็นนิทานที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลกนะครับ ก็เด็กเลือกนิทานเสร็จปั๊บนิทานนั้นน่ะจะถูกเล่าออกมาโดยเป็นเสียงที่เราสามารถตั้งโปรไฟล์ได้ตั้งได้หลายคนนะจะเอาเสียงคุณพ่อเสียงคุณแม่นะครับเสียงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใครก็ได้ อัดเสียงลงไปเป็นตัวอย่างแล้วให้ระบบมันไปประมวลผล นิทานที่เล่าออกมาก็จะเป็นเสียงของคนคนนั้นเลยซึ่งผมว่าอันนี้สุดยอดตรงที่ว่าเด็กๆเนาะสมมุติแบบพ่อแม่ออกไปทำงานบางครอบครัวเนี่ยต้องไปทำงานต่างจังหวัดฝากลูกไว้กับคุณตาคุณยายกลัวลูกจะเหงากลัวลูกจะลืมพ่อลืมแม่ เอาลำโพงเนี่ยอัดเป็นเสียงเราเองนะแล้วให้เด็กให้เสียงเราเนี่ยเล่านิทานให้เด็กๆฟัง เด็กๆก็ได้หายคิดถึงเราไงเนาะแล้วก็ได้ฟังเสียงพ่อแม่อยู่ตลอดเวลาเขาก็จะรู้สึกมีความสุขนะครับโอ้อันนี้ดีมากๆเลยนะฮะ ลองให้ฟังตัวอย่างเสียงที่เล่าออกมาจำลองเสียงเป็นพ่อแม่แล้วนะเล่าออกมาเป็นนิทานของลำโพง Coemo ตัวนี้นะครับลองฟังดูครับ
よろしくお願いします。いつもお世話になっています。
おばあさんは、よっこいしょ、と桃を拾って、家に持って帰りました。
เป็นไงครับ น้ำเสียงที่ได้จากลำโพงตัวนี้นะคือมันเหมือนเสียงของคนคนนั้นจริงๆเพราะว่ามันดึงเอา character เราไปเลยอ่ะมีทั้งน้ำหนักเบามีพูดเร็วพูดช้ามีดึงจังหวะเป็นสไตล์การพูดเหมือนคนจริงๆแต่เนี้ยทั้งหมดถูกจำลองขึ้นมานะแล้วทำด้วย AI โอ้โหเป็นไงฮะสุดยอดมากๆน่าจะเป็น Product ที่จุดประกายให้กับอุปกรณ์หลายๆชิ้นในโลกนี้นะครับผมว่าอีกหน่อยเนี่ย เราเสียชีวิตไปอ่ะ เราอาจจะยังไม่ต้องตายไปทั้งหมดหรือว่าสูญสลายไปทั้งหมดผมว่าอีกหน่อยอาจจะมีเสียงของเรา ที่ลูกๆอัดเก็บไว้แล้วก็อาจจะมี AI อัจฉริยะตัวหนึ่งนะครับที่สามารถจำลองเสียงเราแล้วก็พูดคุยกับลูกให้กำลังใจลูกสอนลูกนะใส่แนวคิดใส่อะไรเข้าไปเหมือนเรายังไม่ตายอ่ะแล้วเราก็ยังอยู่กับลูกเราคุยกับลูกเป็นที่พึ่งพิงให้กับลูกต่อไปในอนาคตได้อีกหน่อยต้องมีแบบนี้แน่นอนวันนี้เนี่ยทำได้แค่เล่านิทานนะครับวันหน้าเนี่ยต้องอยู่เป็นเพื่อนกันไปตลอดได้เลยโอ้โหสุดยอดนะครับนี่คือนวัตกรรมที่จะมาเปลี่ยนโลกใบนี้ในอนาคตจริงๆนะครับอ่ะเสียดายอย่างเดียว ลำโพงตัวนี้ support เฉพาะภาษาญี่ปุ่นเท่านั้น ถ้าได้ภาษาทั่วโลกเมื่อไหร่นะจะไปซื้อมารีวิวราคาไม่แพงเลย 3,500 บาทเท่านั้นเองนะครับแม่เสียดายถ้าได้ภาษาไทยนะสุดยอดเดี๋ยวจะเอามา ผมซื้อลำโพงตัวนี้มานะแล้วผมก็เขียนบทพอดชาร์กแล้วให้มันเล่าพอดชาร์กให้คุณฟัง <laughs> ผมจะได้ไม่ต้องเหนื่อย